สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะทำการเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับให้ดูเลยนะครับเป็นยอด หนึ่งร้อย บาทตรงนี้ที่ผมได้แลกของรางวัลไปนะครับในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับวิธีการแลกเนี่ยก็สามารถกดแลกเงินได้นะครับตามคลิปได้เลยนะครับส่วนวิธีการเติมเงินนะครับเราได้รับเงินผ่านทางอีเมลเราก็เปิดขึ้นมานะครับกดเติมเงินตรงนี้ได้นะครับพอเรากดเติมเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราใส่เบอร์ wallet ลงในช่องนี้ทั้งสองช่องให้เหมือนกันนะครับก็จะได้รับเงินเข้า wallet แบบทันทีนะครับโอเคนะครับได้ทำการเติมเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราเติมไปแล้วเนี่ยปุ่มเติมเงินเนี่ยก็จะหายไปแล้วก็เงินเนี่ยจะเข้าที่ wallet ทันทีนะตรงนี้นะครับเป็นการแจ้งเตือนเงิน TrueMoney Wallet นะครับที่เราได้เติมเข้าไปเมื่อกี้หนึ่งร้อยบาทนะครับเติมปุ๊บเงินก็เข้าทันทีเลยได้เงินจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะครับซึ่งทำบนมือถือได้เลยจะเป็น Android iOS ก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับทำเงินฟรีไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะใครสนใจดูได้ในคลิปนี้เลยก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดด้วยตัวเองเนี่ยไม่ผ่านลิงก์แนะนำนะครับให้เราเข้าไปที่ Google Play Store แล้วก็ App Store บนมือถือของเพื่อนๆได้เลยจากนั้นเนี่ยให้เราดูฝั่งซ้ายมือเนี่ยผมจะมีรูปแอปมีชื่อไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับครั้งละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับ Kokobot นะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับในส่วนของลิงก์วิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถสมัครตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับขอแสดงความยินดีนะครับการซื้อบัตรกำนัลของคุณเนี่ยเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราแลกเงินไปแล้วเนี่ยเมื่อมาทำการตรวจสอบเสร็จสิ้นนะครับมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ให้เราด้วยนะก็กดตกลงไปถ้าเราไม่ชัวร์ว่ายอดเงินที่เราแลกไปเนี่ยมันตรวจสอบแล้วหรือยังให้เรากดไปที่เมนูด้านบนขวามือตรงนี้มีเพียงสามเมนูเท่านั้นนะครับกดไปเมนูที่สองนะครับแล้วก็มากดที่ประวัติซื้อนะครับด้านล่างนะตรงนี้เนี่ยมันก็จะแจ้งเราเลยนะครับยอดเงินที่เราแลกไปหนึ่งร้อยบาทนะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนสิบเอ็ดนะก็ได้รับความสำเร็จแล้วก็ได้รับการอนุมัติตรวจสอบเรียบร้อยแล้วในวันที่ยี่สิบเก้าที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นะครับให้เรานะครับกดเข้าไปเช็คในอีเมลของเราก็คือเปิดผ่านอีเมลนะเข้าไปดูในอีเมลของเรานะครับมันก็จะมีข้อความเข้าไปนะครับให้เรากดเติมเงินตรงนั้นเหมือนที่ผมเติมให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายสามเมนูนี้ก่อนนะครับว่ามันคืออะไรเมนูแรกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะทำการแนะนำหรือไม่แนะนำก็ถอนเงินได้นะครับแนะนำเพื่อนหนึ่งคนนะครับรับคะแนนสูงสุดถึง หมื่น คะแนนนะครับการแนะนำกดแบ่งปันตรงนี้ได้เลยนะครับจะเป็นรหัสโค้ดของเรานะครับเรากดแบ่งปันแชร์ออกไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำได้หมดขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเองว่าเราจะโปรโมทแบบไหนนะครับในส่วนการโปรโมทแนะนำเพื่อนนะครับส่วนรางวัลนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นรายละเอียดตามนี้นะครับสองข้อนะข้อแรกนะครับก็คือเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาตอบโครงการตอบแบบสำรวจเสร็จสมบูรณ์นะครับเสร็จสิ้นเนี่ยเราจะได้รับส่วนแบ่งถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับข้อที่สองคือเราจะได้รับคะแนนทีละหนึ่งอ่าทีละหนึ่งร้อยคะแนนจาก หนึ่งหมื่น ที่เขาให้เรานะครับคะแนนรวมตรงนี้นะครับสองเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับกดรับมาก่อนนะครับมันก็จะรวมให้เราที่ด้านบนขวามือนะครับส่วนตรงนี้นะครับตัวเลขตรงนี้นะครับจะเป็นคะแนนรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่น คะแนนที่เราได้แนะนำเพื่อนไปทั้งหมดมันก็จะรวมให้เราตรงนี้นะครับว่าตั้งแต่เราแนะนำเพื่อนคนแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยทำรายได้ไปทั้งหมดกี่คะแนนนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูตามนี้เลยแต่มันจะให้เราทีละหนึ่งร้อยนะครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะอันนี้คือเมนูแรกเมนูที่สองเป็นการแลกบัตรกำนัล TrueMoney Wallet และก็ของรางวัลอื่นๆสำหรับ Wallet เนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ สี่หมื่นหกพัน บางครั้งก็ สี่หมื่นแปดพัน อันนี้มา สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมอ่ะเราก็กดตรงลูกศรในการแลกได้เลยในการแลกเงินเนี่ยให้เราใส่อีเมลลงในช่องนี้นะครับอีเมลไหนก็ได้ที่เราสามารถเปิดอีเมลนั้นได้นะครับเพื่อที่จะรับของรางวัลเนาะให้เราใส่อีเมลลงไปนะครับไม่ต้องใส่เบอร์นะครับเบอร์ไม่ต้องใส่เลยนะครับบางคนเนี่ยใส่เบอร์แล้วมันก็จะถอนไม่ได้นะอันนี้ไม่ต้องใส่นะครับให้เราใส่เป็นอีเมลแล้วก็กดซื้อด้านล่างกดบันทึกนะครับกดซื้อแบบนี้นะครับง่ายๆแค่นี้ในการซื้ออันนี้ก็เป็นครั้งล่าสุดที่กดแลกไปในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับต่อมาเมนูที่สามนะครับเป็นการตั้งค่าบัญชีอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นการตั้งค่าเฉยๆนะครับส่วนวิธีการทำเงินนะครับมีสองวิธีหนึ่งคือการตอบโครงการแล้วก็ทำแบบสำรวจสองคือการเชิญเพื่อนนะครับมีแค่นี้เลยการทำเงินนะครับมีการตอบโครงการยี่สิบห้าคะแนน หนึ่งพัน สามหมื่น สามพัน อันนี้จะเป็นการทำแบบสำรวจทั้งหมดนะครับเราก็สามารถทำได้เลยการตอบโครงการเนี่ยง่ายสุดแล้วนะครับการขนส่งนะครับมีชื่อว่าอะไรนะครับเราก็เขียนลงไปเลยรถยนต์นะครับเป็นภาษาไทยรถยนต์แบบนี้กดส่งได้รับยี่สิบห้าคะแนนโครงการการขนส่งนะครับถ้าเรามีรูปภาพรถยนต์รถจักรยานเรือเครื่องบินรถไฟได้หมดแล้วก็ถ่ายรูปลงไปนะครับอ่าโปรดเลือกรูปภาพสัตว์นะครับทั้งสี่รูปนี้ก็ใช่หมดเลยแล้วเราก็กดส่งนะครับการขนส่งนะครับอันนี้ก็ใช่หมดเลยนะครับอันไหนก็ได้นะกดส่งไปง่ายๆแค่นี้นะครับโครงการสัตว์นะครับตัวนี้มีชื่อว่าอะไรอันนี้มีชื่อว่าแพะหรือเปล่านะครับก็ต่อไปนะประมาณนี้กดส่งนะครับได้รับยี่สิบห้าคะแนนผลไม้อันนี้มีชื่อว่าอะไรชมพู่แล้วก็เขียนไปชมพู่นะครับแล้วก็กดส่งอ่าประมาณนี้เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับคำตอบไม่ถูกต้องก็จะประมาณนี้นะครับเกิดการผิดพลาดนะอ่าที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการทำแบบสำรวจง่ายๆแค่นี้นะครับไม่ยากนะใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นแล้วได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดด้วยตัวเองเนี่ยไม่ผ่านลิงก์แนะนำนะครับให้เราเข้าไปที่ Google Play Store แล้วก็ App Store บนมือถือของเพื่อนๆได้เลยจากนั้นเนี่ยให้เราดูฝั่งซ้ายมือเนี่ยผมจะมีรูปแอปมีชื่อไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับครั้งละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับ Kokobot นะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับในส่วนของลิงก์วิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถสมัครตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับขอแสดงความยินดีนะครับการซื้อบัตรกำนัลของคุณเนี่ยเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราแลกเงินไปแล้วเนี่ยเมื่อมาทำการตรวจสอบเสร็จสิ้นนะครับมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ให้เราด้วยนะก็กดตกลงไป ถ้าเราไม่ชัวร์ว่ายอดเงินที่เราแลกไปเนี่ยมันตรวจสอบแล้วหรือยังให้เรากดไปที่เมนูด้านบนขวามือตรงนี้มีเพียงสามเมนูเท่านั้นนะครับกดไปเมนูที่สองนะครับแล้วก็มากดที่ประวัติซื้อนะครับด้านล่างนะตรงนี้เนี่ยมันก็จะแจ้งเราเลยนะครับยอดเงินที่เราแลกไปหนึ่งร้อยบาทนะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนสิบเอ็ดนะก็ได้รับความสำเร็จแล้วก็ได้รับการอนุมัติตรวจสอบเรียบร้อยแล้วในวันที่ยี่สิบเก้าที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นะครับให้เรานะครับกดเข้าไปเช็คในอีเมลของเราก็คือเปิดผ่านอีเมลนะเข้าไปดูในอีเมลของเรานะครับมันก็จะมีข้อความเข้าไปนะครับให้เรากดเติมเงินตรงนั้นเหมือนที่ผมเติมให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายสามเมนูนี้ก่อนนะครับว่ามันคืออะไรเมนูแรกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะทำการแนะนำหรือไม่แนะนำก็ถอนเงินได้นะครับแนะนำเพื่อนหนึ่งคนนะครับรับคะแนนสูงสุดถึง หมื่น คะแนนนะครับการแนะนำกดแบ่งปันตรงนี้ได้เลยนะครับจะเป็นรหัสโค้ดของเรานะครับเรากดแบ่งปันแชร์ออกไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำได้หมดขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเองว่าเราจะโปรโมทแบบไหนนะครับในส่วนการโปรโมทแนะนำเพื่อนนะครับส่วนรางวัลนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นรายละเอียดตามนี้นะครับสองข้อนะข้อแรกนะครับก็คือเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาตอบโครงการตอบแบบสำรวจเสร็จสมบูรณ์นะครับเสร็จสิ้นเนี่ยเราจะได้รับส่วนแบ่งถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับข้อที่สองคือเราจะได้รับคะแนนทีละหนึ่งอ่าทีละหนึ่งร้อยคะแนนจาก หมื่น ที่เขาให้เรานะครับคะแนนรวมตรงนี้นะครับสองเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับกดรับมาก่อนนะครับมันก็จะรวมให้เราที่ด้านบนขวามือนะครับส่วนตรงนี้นะครับตัวเลขตรงนี้นะครับจะเป็นคะแนนรวมทั้งหมด หมื่น คะแนนที่เราได้แนะนำเพื่อนไปทั้งหมดมันก็จะรวมให้เราตรงนี้นะครับว่าตั้งแต่เราแนะนำเพื่อนคนแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยทำรายได้ไปทั้งหมดกี่คะแนนนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูตามนี้เลยแต่มันจะให้เราทีละหนึ่งร้อยนะครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะอันนี้คือเมนูแรกเมนูที่สองเป็นการแลกบัตรกำนัล TrueMoney Wallet และก็ของรางวัลอื่นๆสำหรับ Wallet เนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ สี่หมื่นหกพัน บางครั้งก็ สี่หมื่นแปดพัน อันนี้มา สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมอ่ะเราก็กดตรงลูกศรในการแลกได้เลยในการแลกเงินเนี่ยให้เราใส่อีเมลลงในช่องนี้นะครับอีเมลไหนก็ได้ที่เราสามารถเปิดอีเมลนั้นได้นะครับเพื่อที่จะรับของรางวัลเนาะให้เราใส่อีเมลลงไปนะครับไม่ต้องใส่เบอร์นะครับเบอร์ไม่ต้องใส่เลยนะครับบางคนเนี่ยใส่เบอร์แล้วมันก็จะถอนไม่ได้นะอันนี้ไม่ต้องใส่นะครับให้เราใส่เป็นอีเมลแล้วก็กดซื้อด้านล่างกดบันทึกนะครับกดซื้อแบบนี้นะครับง่ายๆแค่นี้ในการซื้ออันนี้ก็เป็นครั้งล่าสุดที่กดแลกไปในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับต่อมาเมนูที่สามนะครับเป็นการตั้งค่าบัญชีอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นการตั้งค่าเฉยๆนะครับส่วนวิธีการทำเงินนะครับมีสองวิธีหนึ่งคือการตอบโครงการแล้วก็ทำแบบสำรวจสองคือการเชิญเพื่อนนะครับมีแค่นี้เลยการทำเงินนะครับมีการตอบโครงการยี่สิบห้าคะแนน หนึ่งพัน สามหมื่น สามพัน อันนี้จะเป็นการทำแบบสำรวจทั้งหมดนะครับเราก็สามารถทำได้เลยการตอบโครงการเนี่ยง่ายสุดแล้วนะครับการขนส่งนะครับมีชื่อว่าอะไรนะครับเราก็เขียนลงไปเลยรถยนต์นะครับเป็นภาษาไทย รถยนต์แบบนี้กดส่งได้รับ ยี่สิบห้า คะแนน โครงการการขนส่งนะครับ ถ้าเรามีรูปภาพรถยนต์ รถจักรยาน เรือเครื่องบิน รถไฟได้หมดแล้วก็ถ่ายรูปลงไปนะครับอ่าโปรดเลือกรูปภาพสัตว์นะครับ ทั้งสี่รูปนี้ก็ใช่หมดเลย แล้วเราก็กดส่งนะครับ การขนส่งนะครับ อันนี้ก็ใช่หมดเลยนะครับ อันไหนก็ได้นะ กดส่งไปง่ายๆแค่นี้นะครับ โครงการสัตว์นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าอะไร อันนี้มีชื่อว่าแพะหรือเปล่านะครับ ก็ตอบไปนะ ประมาณนี้ กดส่งนะครับ ได้รับ ยี่สิบห้า คะแนน ผลไม้ อันนี้มีชื่อว่าอะไร ชมพู่ แล้วก็เขียนไปชมพู่นะครับ แล้วก็กดส่ง อ่า ประมาณนี้เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ คำตอบไม่ถูกต้องก็จะประมาณนี้นะครับ เกิดการผิดพลาดนะ อ่า ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการทำแบบสำรวจง่ายๆแค่นี้นะครับ ไม่ยากนะ ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นแล้วได้เงินจริงแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ